สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับคนไข้วันนี้ป่วยตรงไหนครับ
เจ็บตรงแขน
แขนแล้วครับงั้นเชิญมานั่งก่อนนะครับ นั่งตรงนี้เลยครับ นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ห้ามไปไหน อย่างแรกวัดไข้ก่อนเอานี้ลงก่อน เราจะมาวัดไข้กันเลยนะครับนี่นะครับที่วัดไข้ ไม่มีอะไรครับ สามสิบหกจุดสี่ ครับ เราจะมาเอิมเราจะมาวัดหัวใจกันเลยนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ได้ยินเสียงหัวใจแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ วัคซีนกันเลยนะครับ นอนลงเลยนะครับ นอนตะแคงนะครับ เอือบ ห้าคุณหนักจังเลยครับคุณมาสุครับ อืมโอ้ย คัน โอ้ยเหนื่อยชะมัด เดี๋ยวเราจะมาฉีดวัคซีนกันเลยนะครับ นอนดีๆมันมาจริงเลย เนี่ยครับเอามือมาเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อย่างแรกก็คือติดพลาสเตอร์ก่อน
อะไรล่ะ ไม่เห็นลมเลย อืม อืม
เสร็จแล้วครับ ต่อไปเราจะใส่ปลอกแขนแก้ปวดแขนนะครับคือผ้าสก๊อตนะครับ ชิ้นเงินนะครับ แขนมาอ้าว ฝั่งไหน เออฝั่งนี้ มา แขนมาเลย ครับ อ้าวไม่ได้
เจ็บ
ใครจะมันเจ็บปากสิ
เจ็บนี่
ในตัวแรกก่อนครับ เดี๋ยวก่อนนะครับเอาอีกรอบหนึ่ง นี่อ่า ไม่มีอะไรครับ
เด็บตรงนี้
อ่า หายแล้วครับ เดี๋ยวก่อนนะครับวันนี้จะให้ยาด้วยนะครับ นี่นะครับคือยาแก้ปวดนะครับ เผื่อปวดนะครับก็มาทาได้เลยนะครับโอเคไหมครับมาถือครับ เดี๋ยวก่อนนะครับมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่นี่ครับยาเม็ดแก้ปวดนะครับ ครับเผื่อปวดปวดอะไรนะครับก็ใช้ยาเม็ดเนี่ยกินเลยนะครับโอเคไหมครับ
ไม่ดินเม็ด
ไม่ได้กินจริง โอเคไหมครับ อีกอย่างหนึ่งครับอย่างสุดท้ายนะครับ คือ ยาเม็ดอีกรอบหนึ่งนะครับนี่นะครับ เป็นสีขาวเลย
ไหน
ขอบคุณหรือยังครับ นี่นะครับยานะครับทานเวลาตั้งแต่ห้าโมงถึงตอนเย็นนะครับ ห้าโมงเช้าเออสิบโมงถึงเที่ยงนะครับ เช้าเย็นกลางวันด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นเม็ดสีขาวนะครับ แค่ วันนี้ตรวจเสร็จแล้วนะครับได้ยาไปแล้วนะครับพร้อม ฉีดยาแล้วนะครับแค่นี้นะครับกลับบ้านได้เลยครับถึง พักผ่อนด้วยนะครับ
ไอ้ดาอะไรดับ
อืมห้าร้อยบาทครับ
ไอ้ไอ้ไรนะ
ไม่เกินห้าร้อยบาทครับ
ไอ้
สามร้อยครับ
ไอ้ร้องไอ้
สามร้อยบาทครับ
ครับ
ตังค์ล่ะครับ ขอบคุณครับนี่ครับตังค์นี่คือยากลับบ้านได้เลยครับ เดี๋ยวไปส่งหน้าร้านคลินิกครับ บายบาย อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ให้แรงแรงใจให้น้องวิวานันเดตาบายบายให้ไว้ดุด้วยนะจ๊ะ
ยี่ฮี
บายบาย
สวัสดีครับคุณหมอผมเจ็บตรงนี้ครับ
มันนั่ง ตรงนี้ก่อน หมอสอดหน่อย ทำอะไร อูเตเตอร์ออก นี่ครับตเตอร์ ครับ เป็นได้ อืมคุณเบ ตอนได้ไปนั่งดีๆตัวต้นบ่อตัด เจ้าให้
ไหนดูกล้องหน่อย
ตันไดตัดผม
อยู่เจ็บ
นั่งดีๆ ไม่ได้ เนี่ย ที่ตอนใดตัดผม นิด ฮ่า จริงๆ
ตึง
โอเค
ไม่พูดไม่จาเลย
อันนี้ อืม
อะไร
มา
จริง โอ้โหชีพยาวชะมัด
ลืมเอาน้ำ เดิม รถหมอมาแล้ว มา มา ติดแล้ว อึบอึบรุ่นหมอ
กัด
ไอตอนหมอเอาเลยติดเลย ติดติด
มาก็
โอ้ อึบ อึบ นี่ อืม ติดแล้ว อ้าว
ติดเลย
โอ้ย อันนี้เป็นที่ได้หลังที่บอสบัตรแขนบัตรมือ นะ จ้าจ๋านะ
กี่บาทครับ
หนึ่งใบ
หนึ่งบาทแล้วครับเนี่ยครับหนึ่งบาท